ไปแล้วครับ สวัสดียามแลงวันพุธครับ วันพุธบ่มื้อนี้ วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ วันนี้ยังมีลมอยู่ ออกมาปล่อยว่าวครับ
แถวอื่นเขาลมปิดท้ายตั้งแต่เมื่อวานก่อนนะ
ก็ปิดท้ายมื้อนี้ละ น่าจะปิดท้ายฤดูกาล แต่อาจจะมีลมอยู่ มาหน่อยๆ อยู่ ช่วงเดือนมีนา
ก็ต้องได้เอาเด็ด เอาให้ลำที่แบบรับลมอ่อน
ๆ แต่ต้องมีสายอ่อน อันนี้สายกลาง 170 เอา น้ำเส้นสอง
ลมมันก็ค่อยมานะนี่
ลมก็มาเรื่อย
ๆ ลมล่าง
ลม 12 12 กม.
โอ้ โคตรกากเลยลม 12
ลองเบิ่งว่าสิติดลมบ่
ลมล่างเกิน 12 นี่นะ
ทีมงานสายจวดมาคือเก่า ปลายไม้ติง บรรยากาศยามแลงครับ ตะเว็นตกดินแล้ว พาทีมงานมาปล่อยว่าวคือเก่าครับ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิจวดบ่ครับมื้อนี้ แต่ลมมาช่วงเดิกครับ ลมมาช่วง 3 ทุ่ม 24 กม. อยู่ ช่วง 6 โมงฮอด 2 ทุ่มก็ยัง 10 กว่า 11 12 แต่ลมล่างก็แฮงอยู่ครับ แต่ลมล่างแฮงอยู่ แต่จวดอยู่ครับ วันนี้บ่ได้ติดไฟครับ ไฟบ่ได้ชาร์จ ว่าแต่บ่มีลมบ่ได้ชาร์จแบตไว้เลย ลุ้นกันครับ จวดหรือไม่จวดครับ ตอนนี้ขอตัวประกอบหางประกอบเชือกกันครับ แล้วจั่งมาถ่าเบิ่งตอนแล่นจวดกันเลยครับ ไปครับ ไปจุดสตาร์ทกันเลยครับ พุ้นละจุดสตาร์ทเฮา
สุด
งานนี้ไถ ไถไปแล้ว
ไปให้สุดเลย
เดี๋ยวมันสิบ่ติดลม ตีหางมันออกนำ ไปครับ รอลุ้นกันครับ ว่าจะจวดหรือไม่จวด ตัวเดิมของเรานี่แหละครับ 170 เซนติเมตร ทรงแอลคิวเฮา ตัวเก่งเฮา
ตัวประกอบภาพมั้ง
ทรงแอลคิว บรรยากาศยามแลงครับ ประมาณนี้ครับ ลมดีๆ แต่กลางเว็นฝนตกครับ ฝนตกริน นึกว่าจะบ่ได้แล่นว่าวครับ มื้อนี้ก็เลยบ่ได้ชาร์จแบต บ่ได้ชาร์จไฟไว้ แต่น้องกรเป็นคนปล่อยครับ เซียนสองเป็นคนแล่นครับ
ฮอดลมเป็นแน่นอน
หมุนธนูนำเด้อ
โอเค
โอ้ มีลมเหรอ ลมคือมิดจีรีบ่ทางลุ่ม ไปบ่ ไปก่อน เอ้ย ไปแล้วครับ ฮอดลมบนบ่ครับ
โคตรแรง
ติดลมบนบ่ ทางเทิงบ่มีลมบ่
โคตรแรง โคตรแรง แรง แรง แรงอยู่
สปีดแรงเต็มสปีด เซียนสอง สปีดแรงอีหลี
เซียนสองนี่
อยู่ลมบ่ คือบ่แวบบ่แวบ
คือจังลมบนบ่เป็นตามี
ลมบนบ่มีบ่ ทางอีกจักหน่อย ไปแล้ว ลมเบาๆ อยู่ทางเทิง แต่ก็พออยู่ได้อยู่มั้ง ปล่อยเชือกแล้ว ไล่เชือกมาเรื่อยๆ เอาให้ติดลมบน เดี๋ยวเบิ่งด้านหน้ากันครับ ลมเบาๆ ครับ ค่ำแล้วกล้องก็มืดมัวแล้วครับ มีเมฆหนาอยู่มื้อนี้ โอ้ ฝนสิตกบ่ครับรอบดึก ครับ ลมเบาแฮง ลมเบามากๆ ธนูเฮาบ่ลั่น บ่ติดลม ลมเปลี่ยนทิศครับ สวนทางแล่นเลย หายแล้ว ทางแล้ว เริ่มเปลี่ยนทิศแล้ว ที่เป็นลมฝนแล้วครับ บ่มีลมบ่ทางเทิง บ่ติดลมเลย เดี๋ยวครับ เอาลั่นค่อยๆ ถ้าบ่แรงก็บ่ลั่น ถึงลมแล้วแม่นบ่ เขาอยู่ได้บ่ เขาลอยพ้นบ่ มันได้บ่สั่นบ่ ลองเฮ็ดเข้าใหม่บ่
มันบ่ดึง
มันต้องแล่นมุมอยู่ มาแต่พี้บ่
ลมบ่มี
ลมแรงก็ได้ แต่ลมบ่มี
มันอยู่ช่วงนี้บ่ คือมื้อนั้นเนาะ ที่เฮาแล่นมื้อนั้น อยู่ล่างๆ
มันอยู่ มันบ้านเราตา
ว่าวลอยลำได้อยู่ แต่บ่ชัด เชือกก็บ่สั่นเลยเนาะ
ดึงมา ดึงมา
ถ้ามันดึงขึ้นได้มันก็อยู่ได้
รอลงคนให้ลอยนะ ไปพาไป
<laughs> ติดผ้ายางหนีบเอา
ฝนนี่มันแฮงอยู่แล้ว
แต่ต้องอย่าให้มันหนัก อย่าให้น้ำซึมผ้ามัน
อย่าให้น้ำมันขังนั่น ผู้ใดเฮ็ดได้นี่ก็อึ้งอยู่แล้ว
เฮ็ดได้
ลมหนาฝน
เปลี่ยนผ้าอันใหม่
ลมคือเบี่ยงมาทางพุ้นเนาะ
ลมเข้าไปทางพุ้นแฮงเถอะบ่
ปกติลมมาทางพี้เด้
ลมเปลี่ยนทิศแล้ว ลมเปลี่ยนทิศแล้วจะเปลี่ยนฤดู มืดแล้ว ชัดบ่ อยากชัดอยู่ ค่อยๆ ดันขึ้น ตัวมันค่อย ชัดแล้ว ฮอดลมเทิง ทำฮอดลมเทิง โอ้ กล้อง อันนี้ไปผูกหลักครับ ปล่อยเบิดแล้ว จะวิดบ่ บ่วิดบ่ อันนี้ก็มืดแล้วครับ แนมบ่เห็นวาวแล้ว ธนูก็บ่ดัง ลมอ่อนๆ เลยครับ ก็ 3 ทุ่มครับ ลมมาแฮง จะปล่อยก็ปล่อยได้ครับ ต้อง 3 ทุ่ม สายจอบภาคดึก แฮงเติบอยู่ครับ 20 กว่าอยู่ครับ 22 กม. อยู่ อันนี้ก็ฟ้ามืดครึ้ม โนลั่นแล้ว 72 แลน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สายจวดเฮาอย่าลืมพลาดครับ สายจวดต้องจวดครับ มีลม ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็ผูกเรียบร้อย ผูกไว้ร้านค้านี่แหละครับ ร้านค้าแตงโมครับ ไว้บ้าน บ้านเฮาก็อยู่นี่ครับ